สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ไม่มีหน่อไม้สดแต่วันนี้แกงหน่อไม้กับจะทอดปลา รักปลาทานปลาไปดูสิ แกงหน่อไม้แกงใส่อะไรถึงอร่อยแกงใส่หม้อ แกงใส่น้ำปลาร้า กินข้าวเลยไปดูสิดูสิดูสิ กำลังเดือดแล้วก็อันนี้สุดท้าย ผักอีตูนะคะแกงหน่อไม้ผักอีตูจากสวนนะคะสดๆจากสวน แล้วก็เดี๋ยวจะไปอบปลาไปทอดปลา รักปลาทานปลา อันนี้ปลาข้าวเบียร์ปลานี่มันนุ่มมันชิ้นใหญ่ๆมันนุ่ม มันนุ่ม เดี๋ยวปลานี้แหละที่มาปั่นใส่ นะคะเวลาเขาทอดมันปลาเดี๋ยวเจวิจะทำทอดมันปลาไว้หมด กลับบ้านแล้วเดี๋ยวของอันไหนที่เหลือแค่ไหนก็เหลือแค่นั้น เมื่อวานนี้มีเพื่อนมาเอาของไป เขามา3 คนเดี๋ยววันเสาร์เขามาอีกเกลี้ยง คิดฮอดพี่ดุษณีเด้เพิ่นเลยเครื่องครัววันเสาร์นี้ก็จะมาเอาหม้อเอา จะเหลือไว้2 ใบ3 ใบแล้วก็ Vivi ก็จะขึ้นเครื่องเลยไง แต่ก็ยังเหลือเวลาอยู่นะคะ เดี๋ยวยังเหลือเวลา จะบอกเป็นตื่นเต้นยังไงไม่รู้เราเคยอยู่ <laughs> เมืองนอกมาตั้ง21 ปีเนาะ บอกจะไปย่ามใดกะฮัมฮีฮัมฮ้อน ดูสิ ใครชอบดูสิเวลาแกงใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแกงหน่อไม้ใส่เห็ด ดูสิ กำลัง น้ำย่านางเขาก็ทำดูสิ เขาก็ทำเป็น แกงใส่เห็ดแกงหน่อไม้นะคะ แกง มะอื้อบ่มีแหมแกงใส่เห็ด แกงหน่อไม้ ซุปบัมบูส <laughs> ลาวซุปลาวซุปลาวซุป บุ้ยน้ำคือดำเท ลูกโดดก็มีบังดูบังดู กำลังบึ้มบึ้มปิดไฟแล้วก็เอา ผักอีตูลงไปเลยนะเขาก็ปิดไฟเลยนะคะ ผักอีตูจากสวน Vivi นี่แหละ ผักนางตู่เรียกเพราะผักนางตู่ ปิดไฟแล้วก็ ผักเราลงไปเลยผักไม่อดไม่อยาก ปลูกเองแล้ว เขาจะยกไปเขาบอกให้ Vivi กินก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆเขา ปลูกไว้ให้แล้วไง ใส่ผักอีตู่แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เพราะว่ามันหอมโอ๊ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำลายใหญ่ย่อยไหมคะ แกงหน่อไม้ กินข้าวแล้วยังโอ้ยคิดถึงคุณพ่อคุณแม่จ๋าแม่จ๋าแม่ชอบแกง กินข้าวแล้วยัง เฮ็ดยังอยู่หนอหนออาย มาเด้อมาเด้อบุงดูแกงใส่เห็ดกรุบกรุบ ก็มีฟักทองนิดนึง ปิดไฟก่อนค่ะปิดไฟเลยปิดไฟเลยเดี๋ยว เดือดผุดๆแกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะน้ำปลาร้านัวนัว เหม็นกุ๊บวะ <laughs> ผู้ใด มันน้ำปลาร้าขวดจ้าไม่มีน้ำแล้วก็ ทอดปลาทอดปลาก็อร่อยนะจ๊ะ เอ้ยน้ำไหลค่อยออกไหมพี่น้องแมว สดร้อนๆนะคะแกงหน่อไม้เนาะคนขอนแก่นคนอีสานชอบแกงชอบอ่อมใช่ไหมคะ มาเลยโอ้ย ปิดไฟปิดไฟเดี๋ยว ใครอยากได้สักถ้วยมาตักเอาไปสิคะ เดือดผุดผุด ใส่ผักอีตู Vivi ปลูกเองปลูกเองนะคะ มาอยู่ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะคะ ไปอยู่เมืองไทยก็จะปลูก เหมือนกัน สิ่งไหนที่เราปลูกทานเองได้มันไร้สารไงคะมันไร้สารปลอดสารผักอีตู บ่ได้ใส่ยาเด้ผักอีตูธรรมชาติเนาะมา พูดไปน้ำลายก็กระเด็นกระดอนใช่ไหม มาเด้อบุงดูบุงดู น้ำย่านางมาจากไหน Vivi น้ำย่านางเขาก็เป็นกระป๋องกระป๋องส่งออก <laughs> กระป๋อง ส่งออกทั่วประเทศ แต่มันก็แก้ขัดแก้จนได้ถ้าอยู่บ้านเรา Vivi ก็ บ้านสวน Vivi มีย่านางเยอะ ย่านางสดๆนะคะถ้าเป็นบ้านเราย่านางสดๆแต่อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันแก้ขัดแก้จนไปใช่ไหมใช่ไหมชิมิ ไปเลยใครอยากทานแกงเห็ด แกงเห็ด แกงเห็ดใส่ หน่อไม้ แต่ไม่ใช่หน่อไม้สดแต่มันก็อร่อยอร่อยไปเลยจ้า ไม่ต้องรอใคร